สวัสดีครับพบกับบังเบิร์ดนะครับผม Birdkinyab นะครับวันนี้เราจะพามากินอาหารญี่ปุ่นกันนะฮะที่ร้านอาหารโอชิเน่นะครับผม วันนี้ผมก็จัดชุดใหญ่มาเลยนะครับผมเป็นบุฟเฟ่นะครับผมเป็นบุฟเฟ่บุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นนะครับ ก็อาจจะกล้องอาจจะมุมไม่ดีนะครับเพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งใหญ่มานะครับ ก็จะเป็นขาตั้งเล็กนะครับ มาเปิดกันเลยดีกว่า กุ้งเทมปุระอร่อยมาก เนื้อปลาทูน่า อืม อร่อยมาก นี่เป็นเนื้อแซลมอนครับ ส้มๆมาเลย หวานเจี๊ยบ ก็ที่นี่ก็อยู่ตรง เส้นตรงข้ามกับเดอะมอลล์ครับผม มุมกล้องแม่งไม่ดีเท่าไหร่นะ เส้นอยู่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์ ตรงเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยเมตรอยู่ขวามือนะครับผม อันนี้เป็น ขนมครกญี่ปุ่น ทาโกยากิเนาะ ทาโกยากิ ข้างในก็จะเป็นเนื้อ เนื้อปลาหมึกปลาหมึกยักษ์ หวานเจี๊ยบรอบสอง วันนี้ก็จะพอกินนิดนึง แต่อยากถ่ายคลิปไง อันนี้เป็นหมู สเต็กครับสเต็ก อืมอร่อย อร่อยนะผมว่าโอเค อันนี้น่าเป็นปลาขาวปลาเนื้อขาว หวานมาก เนี่ย ของเด็ดของเด็ดของที่เนี่ย เป็น ปลาแซลมอนนะครับผม ปลาแซลมอนหัวปลาแซลมอน ชอบเหมือนกันชอบมากด้วย อร่อยมาก ก็บรรยากาศก็เป็น มีที่กั้นนะครับผมมีที่กั้นแล้วก็ปลอดภัยครับมามาได้มาได้ เนี่ย อืม วันนี้มากับแฟนนะผม อันนี้เป็นเนื้ออ่าหนวดปลาหมึก สดมากครับสดมากสดมาก อื้อหือ หวานเจี๊ยบ โอเคเลย ก็จะมียำ ยำปลาทูน่าด้วย อืม หอมมาก
บอกพนักงานของเขา
อือหือ อืม เน็ตแค่โคตรสด ยังสดผมบอกเลย เออส่วนบุฟเฟ่ที่เนี่ยมีเป็น à la carte ด้วยนะครับผมถ้าใครแบบอยากนั่งแบบ อยากทานแบบเด็ดๆแบบแจ่มๆเลยมี à la carte ก็มีแต่บุฟเฟ่ก็อร่อยนะก็คุ้มอะครับผม อือหือ นี่ปวดปวดปวด คำใหญ่ๆเลย อือหือ อร่อยมาก อร่อยมาก นี่เป็นเนื้อปลาทูน่า ชมพูมาเลยครับผม อืมขอบคุณครับ นี่ก็จะเป็น เป็นเอ่อข้าวปั้นหน้าปลาไหลนะครับแล้วก็เป็นแซลมอน burn นะครับผม จัดเต็มจัดเต็มวันนี้ เดี๋ยวลองหน้าปลาไหลก่อนเลย เห็นไหมเนื้อ น่ากินมาก อือหือ โอ้โหน้องคลิปอะวันนี้ โอ้โหน้องคลิปเลยทีเดียว ผมบอกเลย อือหือ อร่อยจริง
อันนี้อร่อยมาก
นี่เป็นอ่าแซลมอน burn วะอืม ไหน อ๋อมาลองเยส มาลองเยส อืม ปลาเนื้อขาวที่นี่นะอีกทีนึง โคตรสด สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อือหือ อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลย เทมปุระ วันนี้มุมกล้องอาจไม่ดีนะเพราะว่า เฉพาะกิจจริงๆ กว่าจะจองคิวได้ สุดยอด <laughs> เพราะร้านที่นี่เป็นแทบจะเป็น ติดหนึ่งในห้าของโคราชเลยที่ ที่ดังนะครับผม นี่เป็นพุงปลาเอ้ยคางปลาแซลมอน หนึ่งซิว
กินเลย
<laughs> ปลาไหลอร่อยมากบอกเลยมาต้องโดนนะปลาไหลอ่ะถ้าไม่โดนนี่บอกเลยว่าโคตรพลาด นุ่ม นี่เป็นทาโกยากิ โอเค อร่อย แล้วแซลมอนแซลมอนของที่เนี่ย เขาบอกว่ามาจาก นอร์เวย์ นอร์เวย์ฮอลแลนด์ผมจำไม่ได้แล้ว แต่เขารับประกันว่ามาจากนอกแน่นอนไม่ได้ไม่ได้เป็น ปลาตามตลาดหรือว่า รับในเมืองไม่ใช่ อร่อยมาก อร่อยจริง หัวปลาหัวปลา โอเคไปดู จะใช้มือก็เนาะ ไม่ใช่ร้านลาบยโสเนาะก็ลำบาก อือหือ หัวปลาแซลมอนมันมันมาก อืมกินหมูท้าไป เนี่ย โอเคเลย อร่อยเหรอ อร่อยจังเลย อร่อยจัง นี่แซลมอนเบอร์อีกคำเหมือนกัน เพราะเดี๋ยวสั่งเซตซาซิมิเซตใหญ่ไปอีกเซตหนึ่ง เดี๋ยวจะทะลุพุง อืม อร่อยมาก อร่อยจริง เห็นบ้านเนื้อมันสดมาก นี่นี่เนี่ย แก้มปลาแก้มปลา โคตรนิ่ม เนี่ยนะเป็นร้านเด็ดที่ผมอยากแนะนำสำหรับผมเลย แล้วเขาจะมีชาด้วยนะ ชาเขียว refill ให้เราด้วยนะครับ อร่อยมาก ก็ใครที่ติดตามผมก็ลองมาทานดู อย่างนี้เลย แต่บอกได้คำเดียวว่าถ้ากินเหลือโดนปรับปรับหนักนะจ้าบอกไว้ก่อน เพราะว่าของเขาเขาใช้เกรดดีทุกอย่างเลยครับ ไม่ใช่ใช้เกรดตลาดนัดไม่ใช่ สเต็กหมู อร่อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอก่อนยั่วๆแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะจัดเต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยว birdkinyab จะจัดเต็ม แค่นี้นะครับผม บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ว่าจะพาไปร้านไหน สวัสดีครับ